หมักข้อจ้าหมักข้อ ขาดหมักข้อค่ะ ดูนะ อันนี้จะกินแบบสดๆ อืมบีบออกมาอย่างเงี้ย อืม ต้องเอาเม็ดออกด้วยนะคะ อันตรายกลืน กลืนบ่ได้ค่ะผู้อื่นก็กลืนบ่บ่เป็นคือกัน ไหวมันจะกระเด็นเข้าตา อันนี้ไม่ต้องกินน้ำจิ้ม อืม มันสุกแล้ว มันก็จะเปรี้ยวๆ เปรี้ยวนิดนึง แต่เดี๋ยวจะเฮ็ด ให้เบิ่งเด้อ สิปอกแล้วก็ซั่วให้เบิ่ง ซั่วมะข่อ ซั่วมะข่อค่ะมะข่อ <laughs> การกระเด็นใส่หน้าเจ้าของเนาะ แกะออกมาแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะเอาออกจากเปลือกมันอยู่ค่ะ นี่เอ๊ะ นี่ไงเรียบร้อยแล้วปอกออกแบบนี้นะจ๊ะ อ่ะ แล้วก็จะมีถ้วยเล็กถ้วยเล็กเอาไว้ทำอะไร บีบใส่อย่างนี้ค่ะบีบเพื่อที่ให้เขาออกจากเม็ดของเขา บีบออกค่ะบีบออกนี่เห็นไหม อืมอร่อยแน่เลย สิเฮ็ดซั่วค่ะซั่วบักข่อ ซั่วบักข่อซั่วซั่วบักข่อ ใครเคยกิน แต่สมัยน้อยๆนี่ก็เคยเอาบักข่อนี่ล่ะมาตำ แต่ว่าเขาเจ้าว่าต้องตำแบบ ถ้าย้านท้องเสียต้องตำเอาเปลือกมันใส่นำค่ะเปลือกทั้งเปลือกทั้งในมันตำใส่กันเลย <laughs> เคยเฮ็ดอยู่แต่ว่าตั้งแต่ กิน กินนั่นต้องเอาคายเปลือกโอ๊ยคายเม็ดเด้อค่ะ เพิ่งเคยมีแต่เคยคายเม็ด กินเม็ดมันบ่ได้ บ่กล้ากลืน ก็มีบางคนเพิ่นก็สะดวกกลืนเพิ่นก็กลืนโลดค่ะ ทำแบบนี้ แล้วก็จะไปใส่น้ำปลาร้า ข้าวคั่ว พร้อมเลยจ้ะ หมกพริก ใส่น้ำ เผ็ดใส่เผ็ดแล้วค่ะ ผงนัวนิดนึง ผงนัวผงนัวนะ บ่ใส่น้ำตาลเด้อบ่มัก ผู้เป็นบ่มักน้ำตาลปานใด น้ำตาลนิดนึง ขั้นตอนต่อไปข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วค่ะแล้วก็คน ว้าว พร้อมเสิร์ฟค่ะพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ หอมมากเลยอ่ะ ว้าวหอมมากเลย อืม อร่อย